Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
งานงอก หลังจากที่ยุ่งๆไปหลายวันก็ไม่ได้ฉีดความชื้นให้น้องเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลน้องเลย สวัสดีนะคะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CC Exotic House ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูหอยจำศีล ซึ่งเราก็ละเลยน้องไป 2-3 วันนะคะ ไม่ได้ค่อยได้เติมความชื้นให้น้องเลย พอมาดูอีกทีโอ้ my god เก็บเนื้อเก็บตัวกันหมดเลยนะคะ น้องหอยทากที่เขาอยู่ในลักษณะแบบนี้เรียกว่าน้องหอยทากเขาจำศีลอยู่นะคะทุกคนเกิดจากอะไรเพราะเหตุใดสาเหตุอะไรบ้าง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ มีผู้ปกครองที่เขารับน้องหอยทากจากบ้าน CC Exotic House ไปดูแลนะคะ ก็บางคนก็ทักมาถามว่าอุ้ยน้องไม่กินอาหารเลย เป็นเพราะอะไรทำไมเขาเก็บเนื้อเก็บตัว บางบ้านอุ้ยทำไมเขากินอาหารน้อยลงนะคะ เขาไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ที่จริงอ่ะน้องปกติดีนะคะ ก็แค่ความชื้นอาจจะลดน้อยลงก็เลยไม่ค่อยไต่ออกมา ถ้าความชื้นน้อยนะคะ เวลาเขาไต่เนาะผิวเขาก็จะระคายเคืองเนาะเขาก็เลยเก็บตัวเข้าไปอยู่ในฝาแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ก่อนที่เขาจะเก็บตัวเข้าไปแบบนี้เขาตุนอาหารไว้เพียงพออยู่แล้วนะคะ อย่างที่สังเกตเห็นว่าถ้าเราให้อาหารเขาเยอะเท่าไหร่เขาก็กินหมดเท่านั้น เป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้เขากินเยอะมากแล้วเขาตุนไว้ของเพียงพอของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วทุกคนสังเกตดูตรงรูที่ปากของเขานะคะ ที่ปากเปลือกนะ ที่จริงอ่ะอันเนี้ยเป็นรูตูดนะคะ ทุกคนที่เขาจะต้องอื้อออกมาทางนี้นะ แต่พอเขาเก็บตัวเข้าไปมันก็จะกลายเป็นเหมือนจมูกคอยหายใจให้เขานะคะ เขาจะกระพือพืบพืบพืบเล็กนิดเดียว เห็นไหม มันจะค่อยๆกระพือกระพือเหมือนเขายังหายใจอยู่นะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ทำเป็นฝาปิด อันนี้เป็นการจำศีลชั่วคราวนะคะ ไม่ต้องตกใจไปหน้าใครที่แบบมีอาการแบบนี้นะคะ ก็ลองสังเกตดูเด็กๆที่บ้านความชื้นไม่ตกความชื้นไม่หายก็เพียงพอแล้วเนาะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่อากาศค่อนข้างจะเย็นอยู่ 2-3 วันแหละไม่นาน แต่ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ที่กรุงเทพมีเย็นอยู่ 2-3 วันนะ อากาศเย็นอยู่ 2-3 วันน้องหอยทากเขาก็จะไม่ค่อยกินอาหาร ถ้าน้องเขาหดตัวเข้าไปแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถปลุกเขาได้นะคะ ด้วยการฉีดน้ำใส่เขาเลยนี่ ฉีดใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวเขารู้สึกว่ามีความชื้นแล้ว เห็นไหมแม้กระพือ พรึบพรึบ <laughs> รูหายใจเดี๋ยวเทน้ำทิ้ง เขาก็จะรู้สึกว่าเขาสบายผิวของเขานะคะ เขาก็จะค่อยๆคลายตัวออกมาหรือว่าโผล่หัวออกมานั่นเองนะคะ ค่อยๆออกมาแล้ว หอยทากนะคะ เวลาเขาจำศีลนะ เขาจำศีลได้นานถึง 3 ปีเลยนะคะ จะจำศีลก็ต่อเมื่อที่เขารู้สึกร้อนจัดเย็นจัดหรือว่าไร้ความชื้นนั่นเองนะ แต่ก่อนเขาจะจำศีลเขาก็จะตุนอาหารไว้ให้เพียงพอต่อร่างกายที่เขาจะต้องการนะ แล้วก็ ถ้า ไม่แน่ใจว่าหลับไปเขาจะหลับไปนานแค่ไหนนะ แต่เขาก็สามารถตุนของเขาไว้เพียงพออยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ หอยทากเขาสามารถจำศีลได้ทุกช่วงอายุเลยนะคะ ทุกคนตั้งแต่เบบีจนถึงแบบไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยนะคะ ทุกคนแต่การจำศีลส่วนใหญ่ของหอยทากจะพบในฤดูร้อน เป็นการจำศีลชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาโดนแสงแดดความร้อนโดยตรงนะคะ เพราะผิวเขาจะแห้งง่ายในช่วงฤดูร้อน แล้วก็ระคายเคืองผิวเวลาที่เขาไต่นั่นเองนะ เขาก็เลยจะหดตัวเข้าไปอยู่ข้างในเปลือกของเขา แล้วก็ใช้ตัวเองซุกเข้าไปอยู่ใต้โพรงไม้ ใต้ใบไม้ หรือว่าใต้ถ้ำใต้ซากไม้อะไรที่มันพอจะลึกๆหน่อยที่พอผิวเขาจะได้รับความชื้นนั่นเองนะ อย่างทางภาคอีสานนะเราจะเห็นบ่อยเนาะ หอยที่อยู่ในน้ำแล้วก็อยู่บนบกก็จำศีลเหมือนกันนะคะ หอยที่มีฝาปิดเขาก็จะใช้ฝาปิดเข้าไปในปากของเขาแน่นๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้โดนความร้อนหรือว่าสัมผัสความร้อนนั่นเองนะ ส่วนหอยทากที่ไม่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะใช้เมือกของเขาผลิตเป็นฝาผลิต <laughs> ก็จะสร้างเป็นฝาขึ้นมานะคะ ก็ปิดฝาไว้แน่นๆ ก็อยู่แบบนั้นยาวๆจนถึงช่วงฤดูฝนตกเลยนะคะ พอฝนตกความชื้นมันถึงใต้ดินที่เขาอยู่เนาะ เขาก็รู้สึกสบายผิว เขาก็จะคลายตัวออกมา เมือกที่เขาสร้างไว้มันก็จะค่อยๆละลายแล้วก็ไต่ออกมาเดินเล่นอย่างที่เราเห็นว่าเวลาช่วงฝนตกเราจะเห็นพวกหอยทากหรือว่าพวกไส้เดือนที่เขาไต่ออกมาเยอะๆ อันนั้นก็คือเขารู้สึกสบายผิวเขาสามารถไต่ที่พื้นข้างบนได้นะคะ เขาก็จะไต่กันออกมายัวเยี้ยเต็มไปหมดในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เจ้าไซส์ใหญ่นะคะทุกคนที่เขาปิดฝา เพราะว่า <laughs> อย่างที่เราบอกว่า 2-3 วันนี้เรายุ่งๆมากในงานบวชของพระสามีอดีตสามีต้องเรียกว่าอดีตสามี เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นพระไปแล้วเนาะ ก็ยุ่งๆก็เลยไม่ได้ใส่ใจเด็กน้อยกระดืบทั้งหลายนะคะ ก็จำศีลกันละนาวเลยเนาะ ทีนี้ปลุกเจ้าตัวใหญ่ไปแล้วเรามาปลุกเจ้าตัวเล็กกันบ้างนะคะทุกคน ดู สังเกตดูดีๆนะ เขาจะแบบค่อยๆรู้สึกว่าเขามีความชื้น เขาก็จะค่อยๆกระดับ เอ้ย กระดับขยับแล้วนะคะทุกคน เราปลุกเขาด้วยการฉีดน้ำแค่นั้นก็พอนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆออกมา ให้เราเห็นเองแล้วก็ให้อาหาร บางทีนะเราฉีดน้ำให้มันชื้นๆในตู้ของเขาโดยไม่ต้องฉีดใส่ปากแบบนี้ก็ได้นะคะ ฉีดในตู้หรือว่าทำดินให้ชื้นเหมือนเดิม เดี๋ยวเขาก็จะไต่ออกมา เดี๋ยวเขาก็จะโผล่ออกมาเอง หรือบางทีนะ วางอาหารไว้เด็กน้อยเขาก็จะโผล่ออกมาเองเหมือนกันนะคะ ใช้ได้หมด เลี้ยงหอยทากไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคน ง่ายมากๆ แต่ตอนนั้นที่เราเอามาเลี้ยงใหม่ๆ เราก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนกันแหละ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน แต่อันนี้คือเหมือนแบบ เลี้ยงไปดูไปดูพฤติกรรมเขาไปเดี๋ยวมันก็ง่ายขึ้นมาเองนะคะ อย่างเจ้าตัวเล็กเขาก็มีรูหายใจเหมือนกันนะ ตอนแรกไม่เห็นนะคะ แต่พอฉีดน้ำเข้าไป เขาก็มีรูเหมือนกันเด้อ รูหายใจคือกันได้ซ่า ก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะคลายตัวออกมาจากเปลือกของเขา เจ้านี่ก็วุ่นวายซะเหลือเกิน คุณคะ อยากรู้อยากเห็นไปซะหมดเลย ทำอะไรก็อยากรู้อยากเห็น วุ่นวายจริงๆ ใจฟูไหม ฮะ ใจฟูเนาะ เห็นไหมออกมาแล้ว ออกมาแล้ว พอเขารู้สึกสบายผิวนะคะ เขาก็ไต่ออกมาปกติเห็นไหม อันนี้ก็คือเมือกของเขานะคะ ที่เขาใช้ทำเป็นฝาปิดที่เขาจำศีลเข้าไปเนาะ ก็มันไม่ได้แข็งเลยนะ แบบหยิบง่ายมากๆ มันฟิลสัมผัสเหมือนอะไรน้ำเมือกแห้งๆ ไม่ได้แข็งเลยนะคะ ทุกคนบีบง่ายมาก รู้สึกเหมือนจะบาดมือแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบแข็งหรือว่ารู้สึกคมอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นเมือกที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำลายมันลงไป ด้วยมือของเราเอง เขาสร้างของเขา เรามาทำลาย อันนี้คือน้องออกมาแล้วนะคะ ทุกคน ฉีดน้ำใส่ตัวหน่อยให้เพื่อให้ชุ่มชื้น ชุ่มชื้น จะได้ไต่ เดี๋ยวก็แทะโฟมอีก เอาใส่กล่องไว้ดีกว่า พอปลุกน้องตื่นแล้วก็เอาอาหารมาให้น้องดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้ไม่จำศีลอีกนะ ต่อไปนี้ก็จะดูแลอย่างดีนะจ๊ะเด็กน้อย เดี๋ยวโรยด้วยแคลเซียมนะคะ แคลเซียมยังหาซื้อได้นะคะทุกคน ตอนนี้แคลเซียมเราเต็มโกดังมาก เรียกโกดังเลยเหรอ แคลเซียมเรามีเต็มสต็อกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปที่เพจ CC Exotic House หรือว่าจะซื้อใน Shopee ก็ได้นะคะ ในเผื่อจะมีส่วนลดค่าส่งหรือว่าโค้ดอื่นๆก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าใครไม่มีโค้ดส่วนลดหรือว่าไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งใน Shopee เนาะ ก็ทักไปที่เพจ CC Exotic House ได้นะคะ แคลเซียมเรามีให้เลือกหลายขนาดเลยนะคะทุกคน มีแบบซอง 15 กรัมนะคะ ขนาดทดลอง แล้วก็มีเป็น ขวดเหยาะเหมือนเหยาะพริกไทยโรยเป็นกิมมิคเบาๆใส่บนผักที่เราให้น้องไปนะคะ อันนี้ใช้ง่ายมากๆเลย ขอแนะนำเลยนะ ถ้าใครยังไม่มีต้องมีนะคะ แล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็คือเป็นขนาดถุงเรียกเป็นถุงดีกว่า เพราะว่าขนาด 100 กรัมเอาไว้เติมไว้ใส่ขวดพริกไทยไว้เหยาะกระปุก 150 กรัมนะคะ ตัวนี้ก็ number one มากเลยนะ ถ้าใครทุนถึงแนะนำเป็นกระปุกดีกว่านะคะ แคลเซียมพร้อมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปที่เพจ Cc Exotic house ได้เลยโจ๊กหอยทากยังมีอยู่นะคะเราเติมของตลอด ซื้อไปให้เด็กๆที่บ้านกินได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปเลยนะ หรือว่าจะดูที่ช็อปก็ได้อย่างที่เราบอกว่าอยู่ใน Shopee นะคะทุกคน เนื้อใสๆขาวๆอวบๆแบบนี้เลยนะ รับรองเด็กๆชอบกินมากๆเลยนะคะ การันตีจากผู้ปกครองหลายๆบ้านที่รับแคลเซียมไปให้เด็กน้อยหอยสังที่บ้านกินนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้ามีอะไรอยากสอบถามก็สอบถามไปที่เพจ Cc Exotic house เหมือนเดิมนะคะ จะได้ตอบไวหน่อยเนาะ ทักไปที่เพจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.